รู้สึกไม่มีความสุขหรือว่าเติมเต็มความสุขไม่เต็มสักทีหนึ่งทั้งที่ชีวิตก็ดูเหมือนจะมีทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ ก็ต้องตอบแบบนี้ค่ะว่าถ้าหากว่าคุณไม่รู้สึกว่าคุณมีความสุขนะคะ มันต้องมีสาเหตุค่ะนะคะ คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ คุณไม่ได้คิดไปเองแน่นอนนะคะ เราจะชวนทุกคนนะคะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าสาเหตุที่ไม่มีมันเป็นเพราะอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราอธิบายง่ายๆก็คือสิ่งที่คุณมีอยู่อะสิ่งที่คุณมองว่าคุณมีทุกอย่างเหมือนจะมีทุกอย่างนะอ่ะงานที่ดีก็มีอ่ะเอ่อเงินก็มีอ่ะความรักที่ดีก็มีนู่นนี่นั่นนะคะแต่ทำไมไม่มีความสุขนะคะ มันเป็นเพราะว่าสิ่งที่มันมีสองสาเหตุ อันที่หนึ่งก็คือสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากที่จะมีนะหรือสิ่งที่คุณมีมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูภายนอกแล้วมันเหมือนดูดีมากนะคะดูเข้ากันได้ ดูเอ่อดูสมกันดูเหมาะสมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแล้วน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะไรเงี้ยนะคะเขาดูแลเราได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ลึกๆคุณไม่ได้ connect กัน ลึกๆกันลึกๆคุณไม่ได้รู้จักกันและกัน คุณไม่ได้รู้จักความฝันกันและกันความกลัวนะคะเอ่ออะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของคุณเนี่ยนะคะไม่ได้เคยพูดคุยกัน ไม่ได้มีการเชื่อมโยงกัน ไม่ได้มีการ connect กันนะคะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเรียกว่า superficial ก็คือคบกันแค่ เขาเรียกว่าผิวเผิน ทำกิจกรรมอาจจะอยู่ด้วยกันเยอะเลยด้วยซ้ำนะคะใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเยอะพูดคุยถึงกิจกรรมในแต่ละวันไปกินข้าวด้วยกันทำนั่นทำนี่ด้วยกันนะคะแต่ในระดับลึกแล้วอะนะคะคุณไม่ได้รู้จักตัวตนซึ่งกันและกันนะคะซึ่งอันนี้ก็พบได้บ่อยนะคะ ก็เลยอาจจะกลายเป็นว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เติมเต็ม แล้วก็อาจจะอยู่กับคนที่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ในความหมายเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่คนที่คุณต้องการจริงๆอ่ะนะคะแล้วคุณไม่รู้ตัวเพราะว่าคุณอาจจะพยายามบอกตัวเองว่าเอ๊ะมันก็ดูเป็นความสัมพันธ์ที่เหมาะสมนี่ฉันควรที่จะ happy สิฉันฉันควรที่จะมีความสุขสินะคะ สังเกตว่ามันมี keyword คือควรนะเหมือนกับเฮ้ยฉันทำงานอันนี้เนี่ยมันเป็นงานในฝันของคนจำนวนเยอะมากเลยนะฉันควรจะ happy สิทำไมฉันไม่ happy ทำไมฉันไม่มีความสุขนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีสาเหตุ ให้คุณกลับไปนั่งคิดอยู่กับตัวเองนะอาจจะต้องปลีกวิเวกไปเลยนะแบบปลีกวิเวกไปอยู่ทะเลแบบว่าเอาตัวเองออกไปจากบรรยากาศเดิมๆในความวุ่นวายนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่คุณใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันเหมือนหนูถีบจักรอะตื่นเช้ามาไปทำงานทำนั่นทำนี่เนี่ยมันมีเสียงหนวกหูเยอะแยะมากมายเป็น noise อยู่ในชีวิตของเราที่ทำให้เราไม่ได้นั่งคิดอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย ไม่ได้นั่งอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้นั่งตกผลึกหรือว่าสะท้อนความรู้สึกอะไรของตัวเองเลยนะคะทำให้เราเหมือนกับว่างงๆ งงงเบลอเบลองงงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้พาตัวเองออกไปจาก สิ่งแวดล้อมเดิมๆแล้วไปนั่งอยู่กับความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า ทำไมเราถึงไม่มีความสุขมันคือองค์ประกอบไหนในชีวิตเราที่เราไม่มีความสุขนะคะซึ่ง หลายๆครั้งเนี่ยนะคะเราก็จะพูดถึง PERMA ซึ่ง PERMA ย่อมาจาก P E R M A นะคะ P คือ positive emotion อารมณ์เชิงบวก E คือ engagement คือการที่เราได้ อยู่กับกิจกรรมงานอาจจะเป็นงานประจำหรือว่าไม่ใช่ก็ได้หรือธุรกิจของเราหรือว่า hobby หรืองานอดิเรกต่างๆที่เราชอบทำแล้วมันรู้สึกว่าเวลาผ่านไปแบบที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะอันนี้คือเรื่องของ engagement การที่เรามีส่วนร่วมกับกิจกรรมกับสิ่งที่เราทำแล้วเราเรา happy อันที่สามคือ relationship นะคะคือคุณภาพของความสัมพันธ์ต่างๆในชีวิตของเรานะคะ M คือ meaning คือเรารู้สึกว่าเราตื่นมาทุกวันเรารู้ว่าเรามีชีวิตไปเพื่ออะไรชีวิตเรามีความหมายเราได้ทำอะไรให้กับโลกใบนี้นะคะเราได้ทำอะไรกับคนรอบตัวเราทำให้ชีวิตคนรอบตัวครอบครัวสังคมมันดีขึ้นยังไงบ้างนะคะชีวิตเรามีความหมายอ่ะมันมีเป้าหมายนะคะแล้วก็อันสุดท้ายคือ achievement ก็คือความสำเร็จซึ่งความสำเร็จอันเนี้ย ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นความสำเร็จแบบในแบบที่สังคมบอกนะเพราะว่าสำหรับบางคนแค่วันนี้ฉันพาลูกแต่งตัวไปส่งโรงเรียนได้นี่คือความสำเร็จของฉันละนะคะในความเป็นมนุษย์แม่นะคะ มนุษย์เราอะถ้าเรามีห้าอย่างเนี้ยนะคะเราก็จะมีชีวิตที่มี well-being มีความผาสุกมีความเติมเต็มในชีวิตมันไม่ใช่แค่สุขสนุกแบบสุขสนุกเหมือนเราไปดูหนังช้อปปิ้งอย่างเงี้ย นะคะ แต่มันเป็นความเติมเต็มนะคะที่มาจากหลายๆองค์ประกอบแล้วก็ทำให้เรา happy นะคะ บางครั้งอะที่เรารู้สึกไม่ happy เพราะเรามีแต่ความสุขประเภทที่เราเรียกว่า hedonistic นะคะนั่นก็คือความสุข สุขสนุกอะสุขสนุกที่แบบได้โดปามีนอะมีโดปามีนหลั่งในสมองแล้วทำให้เราแบบสุขสนุกแค่ใน moment นั้นเป็นสุขประเภทที่เราได้ไปทำกิจกรรมเราได้ไปเที่ยวทะเลเราได้ไปเอ่อช้อปปิ้งเราได้ไปแบบสังสรรค์เฮฮาอันนี้คือ hedonistic นะคะแต่ eudaimonistic คือความสุขที่เป็นความสุขจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยั่งยืนและเมื่อเรานึกถึงมันเราก็ยัง happy อยู่เสมอนะคะเวลาที่เรานึกถึงความทรงจำกับความสัมพันธ์กับเพื่อนกับคนรักกับคนในครอบครัวที่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีสิบปีหรือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยแล้วเรายังอมยิ้มได้อยู่เนี่ยเหล่านี้นะคะหรือความสุขที่เกิดจากการที่เราได้ทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับผู้คนนะคะการที่เรารู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรแล้วเราได้ทำตามเป้าหมายชีวิตเหล่านั้นนะคะอันนี้คือ eudaimonistic มันเป็นความสุขที่ยั่งยืนและเป็นความสุขแบบแท้จริงเนี่ยนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าชีวิตเราไม่ต้องมีเอ่อ hedonistic นะความสุขแบบแรกมันก็ดีเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความสุขประเภทที่ยั่งยืนแล้วก็ สร้างความเติมเต็มให้กับเรา ภายในจิตใจของเรานะคะซึ่งถ้าหากว่าเรามีแต่ความสุขที่เป็นแบบ hedonistic เนี่ยนะคะที่มันมาจากภายนอกที่มันมาจากวัตถุที่มันมาจากความทำให้เราสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่แปลกค่ะที่เหมือนภายนอกเรามีทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วอะไอองค์ประกอบที่สำคัญอะเราไม่มีไงนะคะ เอ่อความเติมเต็มที่มันควรจะมีในเรื่องของการมีชีวิตที่มีความหมายการมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพการมีกิจกรรมมีงานมีสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเรา happy เรามี passion กับมันอะไรเงี้ยนะคะ เราไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยนะคะงานเราอาจจะรู้สึกสำเร็จมากๆมีตำแหน่งสูงมากๆธุรกิจโอ้โหประสบความสำเร็จมากๆแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบเราภูมิใจแบบจริงๆหรือเรารู้สึกมี passion กับมันอะไรเงี้ยนะคะมันก็ไม่แปลกมันก็กลายเป็นว่าเรามีเราได้มาแต่เงินเราได้มาแต่ตำแหน่งแต่เราไม่ได้ happy ที่จะทำงานเหล่านั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เรากลับไปสำรวจดูค่ะว่าที่เรารู้สึกขาดความสุขเนี่ยมันขาดมาจากองค์ประกอบไหนนะคะส่วนอีกเหตุผลเมื่อกี้ที่เกริ่นไปว่าถ้ามันไม่ได้เกิดมาจากเราชีวิตเราไม่มีความสุขจริงๆเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจาก trauma จากวัยเด็กจากที่เราเติบโตมานะคะแล้วทำให้เรา รู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะแล้วก็มันมีบาดแผลบางอย่างจากในอดีตที่เรายังไม่ได้รับการเยียวยานะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขไม่มีความเติมเต็มในชีวิตนะคะก็ต้องพิจารณาดูว่ามันเกิดจากสาเหตุใดนะคะเราจะได้ไปแก้ได้ตรงสาเหตุแล้วก็ถูกวิธีนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ รู้สึกว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็มแล้วเรากำลังพิจารณาอยู่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปต่อดีเนี่ยนะคะเออไม่ใช่สิเราจะอยู่ต่อหรือเราจะไปจากไปดีเนี่ยนะคะ leave or stay เนี่ยนะคะ หรือคนที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะออกจะออกยังไงมีขั้นตอนยังไงนะคะทำไงเราไม่ move on เป็นวงกลมนะคะแล้วก็ ออกมาแล้วต้องทำยังไงต่อเพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งหน้ามันดีกว่าเดิมหรือมันไม่ผิดพลาดแบบซ้ำๆวนลูปแบบเจอคนหน้าใหม่แต่เรื่องราวเดิมอะ <laughs> เหมือนฉายหนังเรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ใครที่ไม่อยากเสียเวลาเนาะเพราะชีวิตของเราเวลามันเป็นสิ่งที่จะมีจำกัดเนี่ยเราไม่อยากเสียเวลาเราไม่อยากเรียนรู้บทเรียนซ้ำๆแล้วเนี่ยนะคะมาตกผลึกบทเรียนเนี่ยจะวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเราจะไปดูความรักทุกครั้งที่ผ่านมาของคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อให้คุณตกผลึกและได้รับได้ได้เรียนรู้บทเรียนเพื่อที่ครั้งหน้าคุณจะไม่ต้องไปเรียนรู้บทเรียนซ้ำอีกนะคะแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณจริงๆแล้วคุณต้องการคนแบบไหนนะคะคุณต้องการคนแบบไหนลักษณะแบบไหนเราจะไปถอดรหัสวิเคราะห์กันในระดับลึกเลยค่ะว่าจริงๆคนที่คุณต้องการในชีวิตคือคนแบบไหนนะคะแล้วเราจะไปดึงดูดไปค้นหาคนเหล่านี้ได้ที่ไหนนะคะแล้วตัวเราเองต้องพัฒนาอะไรในตัวเราบ้างเราถึงจะเลิกดึงดูดคนแบบเดิมที่ไม่ work แล้วไปดึงดูดคนแบบใหม่ที่มีคุณภาพและมีคุณสมบัติแบบที่เราต้องการนะคะแล้วก็คนที่เท่ากันและคู่ควรกับตัวเราแล้วก็ความรักที่เรามีนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันใน Radical Dating Workshop นะคะ ซึ่งจัดปีละหนเท่านั้นนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สอบถามปรึกษาได้ว่าเหมาะกับคุณไหม แล้วก็ลงทะเบียนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at coachnida นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ไปพิจารณานะคะ องค์ประกอบต่างๆในชีวิตของตัวเองรวมทั้ง อองค์ประกอบที่สำคัญของหลายๆคนที่ติดตามเราอยู่ก็คือเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันค่ะสำหรับใครที่จะมาเจอกันใน Workshop